บ้าน
ฟังเหตุการณ์ เพิ่นไปรับหลานเพิ่นมาครับ <laughs>
บาดนี้ไห้
รับมาจากกันทรารมย์นะครับฮอด
ไปแล้วไปเอาชุดไปเอาชุดแล่น แล่นไปทางเรือนหลานไปเอาชุดน่ะมา
วังเช้านี่ครับ
ปั่นไปมาหลบอยู่อั่นบังเกอร์มามาหลบอันนี้ก่อนมาหลบ
ฮ้อนเมื่อกี้เดะนี่เพิ่นหัวแต่สิอาบน้ำแล้ว
เราก็อาบน้ำแล้วโอ้ยเนาะ
อันนี้ ก่อนพะนะ แล่นมามาหลบมาหลบอันในอันนั้นแม่ลุง
เวลาได้ยินเสียงระเบิดบ่
กันทะลักแหมอันอันเอาราศีสไลด์แม่ญาติมันแหมหกเจ็ดคนแล่นเข้าไปหันกับไทบ้านเขาอันซุมมันก็แล่นเข้าไปหันอยู่อันอยู่เรือนทอมแหม
อืม อื
แล่นเข้าไปแล้วอู้หลานกูไปไสผู้นี้นั่งไห้อยู่นี่ผู้นี้นั่งไห้อยู่หลานไห้นำกั้นเฮ็ดไห้ซุมนั้นอยู่กันราศีสไลด์ไห้นำกันอันเมียมาบ่ได้บาดเขาสิตัดสายโทรศัพท์มิดจีดี
ม โอ
เออ แม่นตัดสัญญาณ
เออบาดนี้ของของอีแพของแม่เองบ่ตัดจักเที่ยเขาย้านเขาจับจุดได้บ่เวลาสกัดมาทางพู้น
อืม
ป๊า
บ่เขาตัดสายให้เราเลย
ด
อืม
โทรหากันบ่ได้โทรมายายมอนยายมอนเจ้าอั่นขอพรอันนั้นนี่แหน่พากันไห้ทั้งเว้าทั้งไห้บาดนี้เออเออเออซั้นคุ้มครองเด้อเสียงปืนยิงตุ้มตุ้มทางเขาใกล้ใกล้แหมร้อยเมตรสองร้อยเมตรแม่นบ่มันไกลบ่ขีดจักเขียน
ป๊าด ได้ยินเสียงที่ผู้ไปรับก็ได้
อันเขามาหกแดนตุข่อยอยู่ห้ากิโลนี่แหม
อืม
ได้ยินเสียงระเบิดตุ้มๆอยู่นี่ติ
เขา ปืนใหญ่เขายิงปืนใหญ่เขายิงโอ๊ยอันกินข้าวงายอยู่เสียงตุ้มมาอันเตรียมหลบภัยเตรียมอันหลบหลุมหลบหลุมพยาบาล
ป๊าด
เขาประกาศ
ประกาศมิดจัด
อืออือ พากันเข้าดงหลบภัยตั่ว
เฮ้ยเซาบ้าแล้วเด้อพยาบาลแม่นผู้ใดสิมาหนีทันเมื่อคืนคือบ่บอกกันเฮาว่าแหม
แม่นอยู่
คันสิมาตุ้มตั้ม
บ่เขาฮอดแต่สิยิงมื้อเช้าเดะ มื้อคืนเขาส่ำสิจ้าง
ยิงมื้อเช้า นี่ครับหลานน้อยสองคน
อืม
เอ่อแม่ใหญ่เพิ่นไปรับมาครับ
บัดนี้เด็กน้อยนักเรียนบาดนี้เขาก็ไปโรงเรียนซุมนี้บ่ไป
จากกันทรารมย์
อืม
ซุมนี้บ่ไปบัดนี้พอแต่ไปฮอดกินข้าวงายอยู่ซุมเด็กน้อยโรงเรียนกลับคืนมาเอ้าคือว่าสิอั่นตอนเที่ยงเตรียมอพยพ
มาฮอดหว่างเช้านี่ครับ
รออั่นญาติญาติศพอั่นผู้ศพตายเนาะ
เออ มาฮอดหว่างหั้น
อันเอาไปก่อนเวลาไปก่อนเวลาบ่ทันผู้ใดบ่ไปเลยแม่
พอดีอั่น ตุ๊กกี้มาขายลอตเตอรี่ครับ
ผู้ใดสิกล้าไปเนาะ
อีใหม่ว่า อีใหม่ว่ากูบ่ตายบัดนี้กูก็บ่ตายกูไปเรือนใหม่กูก็บ่ตาย
<laughs> อีใหม่มันโหดอยู่ มันสิยิงกันสิมายิงกันหยังตอนนี้ว่าติ
ละ เออมานี่มันพญพงษ์แล่นสิไปทางพุ่นแม่ย่างไปมาพี่มาอยู่นำกันพี่แล่นไปพุ่นแม่แม่สิไปอั่น
อืม
ขออยากถ่ายนะครับ <laughs>
สิข้ามไปทางอั่นสันกำพือทางพุ่นว่าเพิ่นไปเบิ่งไว้แล้วว่าหลุมหลบภัยทางพุ่นแหม
อืม เว้ย
อันมันก็โซโวอยู่เนาะมันแอ้มสองข้างใหม่ๆสอง
ก็ Converse นั่นล่ะ เฮ็ดคือ Converse
โอ
เออคนเบิด้ อันมันมันสิมาเอาเอาลงไปตุ่มตุ่มนำเลยที่ใหม่ตุ่มคือจักเล็กน้อยอยู่เบิ่งกระโพกได้ยินบ่ล่ะจั่งซั้นเลยบ่ขาดเส้นขาดสาย
<laughs>
อีใหม่ว่าคันเขายิงปืนใหญ่มามันก็ระเบิดมันก็ถล่มเราแล้วมันหลุมหนูไฟก็หลุมหนูไฟมันซื่อซื่อนั่นแหม
บ่เหลือหยัง อันหมา หมาเรือนนี่ล่ะใหม่ไปแล่นไปลี้อยู่ในหลุมระเบิดงัวก็ตื่นเพราะงัวงวกพู้นงวกพี้อยู่งัวเพิ่น
บู๊ย
อืม
บ้านอันผู้อันโลงหีบศพก็อยู่หั้นหมอผู้ไปแล้วเนาะ
อืม
เมือเมือไปหนีหนีซุมอั่นราศีสไลว่าแหม
อืม
อันเออเพิ่นปลงแล้วเพิ่นไปแล้วยังแต่เราเอาชีวิตให้มันรอดเด้ออีน้อยน้อยไห้เบิดคืนแม่ใหม่อีน้อยน้อยสองขวบ
อืม
มึงบ่ต้องนอนอีน้อยน้อยว่าแหม
อืม
แม่ใหญ่อันนี้เข้าสิงคักๆเด้อโอ้ กลัวกลัวนอนไม่ได้กลับบ้านกลับบ้านอีน้อยน้อยแหมไม่ไห้แต่เกือบสามทุ่มสี่ทุ่มจนฮอดตีสี่ตีสาม
มันบ่นอนเลยบ่
มันบ่นอนเลยลุกขึ้นมา
โอ้แม่ใหญ่อั่น
เอออีน้อยน้อย
นั่นน่ะค่ะเพิ่น
มันซี้ใส่พร้อมอีนี่อีนั่นพร้อมแหมน้อยน้อยแหมมันซี้ใส่ซี้ใส่ซุมเป็นน้องแม่ผู้ตายแหม
เออ อืมอืม
เพราะว่าเขาเจ้าอยู่ราศีสไลยบ่ต้องมึนแหม
อืม
น้อยน้อยกล้าออกมือแหม
ผู้ใดสิกล้านอนเนาะค่ะ
แสดงว่าแม่ใหญ่นี่รู้แล้วว่าสิบ่ปลอดภัยแหม
อื
เออมันบอกเราตั่วนี่ว่าให้เราหนีแต่เมื่อคืนพากันมาชะล่าใจอยู่ในหลุมหลบภัยโซเซโซเซมาบ่ได้เขาตัดสายบัดนี้ปึดไปโทรหาพวกทางบ้านก็บ่ได้ตัดสาย
ม โอ้ ตัดสายเลยติ
ของอีเอมีแต่ของอีเอแม่มันปล่อยให้น้อยน้อยบ้านก็เบิ่งไปเบิ่งไปมันไปเหมือนมันเราไปนำทางนี่เนาะ รถแล่นออกใหม่ใหม่ปืนใหญ่โอ้ยคันเราไปนี่น้อปืนกับรถน้อให้ว่าเป็นสายคือเส้นข้าวปุ้นเลยเดะไหม
อืม
สิ
ยิ้มแล้วบ่
โอ้ยว่าซั้นบ่เคยเห็นบักเทพบ่เคยเห็น
เขาให้เข้ากันเลยบ่เด็กน้อยติ
เทิงผู้ใหญ่กอดเอาเทิงไห้ผู้นั้นนั่งไห้ขวัญเสีย้
โอ ขวัญเสียเนาะ
บัดนี้มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ละเอียดบ่กินนี่แหมใต้ก๋วยเตี๋ยว
โอ้
โอ้มันอยู่ใกล้แรงมันอยู่ใกล้แรงมันมัน
ประสบการณ์จริงนะครับ
มันคือ มันคือเป็นจั่งซี้บ่ปากจักคน
อืม
ไห้มีแต่ไห้ซุมแต่ละคนมีแต่นั่งสาธุเด้อ นกหาบุญคุณ
ปีห้าปีห้าสามเขาก็รบกันเทื่อหนึ่งเดะอันนี้ปีหกแปด
เออ
ปีห้าสามห้าสี่เนาะ
บัดนี้
อืมแม่น
ออกมาอั่นใหม่
รบกัน
ใหม่ตอนตอนนั้นพวกยายออกมาขี่รถ
ได้ยินบ่เสียง อั่น ระเบิด
ใหม่
ได้ยินบ่
พวกพวกยายออกมาขี่รถมาแล่นเข้ามาใหม่แล่นออกมาประมาณสิบกิโลใหม่
ฮะ ย้านบ่
ปืนใหญ่ไปตกกันทรลักษ์พอดีออกมาประมาณบ่ใหม่ว่าบ่ทันถึงสิบกิโลเราแล่นมาตะลอยตะลอยมันถึงได้จั่งใดก็สิแม่นความมัน
ที่อั่นเขาอั่นยิงอันนั้นหวะคือว่าห้าลูก
อั่นแม่ เออ ลูก ลูกไผ่เลยว่าแม่อย่าไปกันทรลักษ์ซุมนี้สิมุ่งมากันทรลักษ์แม่อย่าไปกันทรลักษ์สิไปทางใดล่ะบาดนี้ซั้นซุมทหารซุมหนึ่งเขาก็ไปซุนี้ซุนี้
อืม
หว่างเช้านี้ครับเพิ่น
เขาก็ไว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 ว่าอย่าไปเด้อปืนใหญ่ลงหั้นแล้วห้าลูกแล้ว
มา
อืม
ถูกอั่นปั๊มน้ำมันเขาแล้วถูกเซเว่นเขาพอดีเขาเล็งใส่ปั๊มน้ำมันแต่มันไปติดเซเว่นแม่ว่าซั้น
ซื้อเซเว่นมันว่าสิยิงปั๊มน้ำมัน อืม ใกล้ใกล้กันล่ะเซเว่นกับปั๊มน้ำมัน
เอ้าสิไปจั่งใดซั้นตอนตอนนั้นมาทางมีแต่นบมือว่าให้ให้บุญคุณอีพ่ออีแม่คุ้มครองเด้อคุ้มครองเด้อ
คนละฝั่งทาง
อืมหลานน้อยสองคน
ซุมนี้ ไห้นี่อยู่ในหลุมหลบภัยพากันไห้ เดี๋ยวเห็นหลานไห้
ขนมปังโกเบตถืออยู่ตั่ว
หลานหลานไห้ก็บ่ได้สู้ได้เนาะเจ้าว่าบ่
เลือดเต็มหน้าอยู่ ถ่ายมา
ผู้ใด
พนักงานขนมปังโกเบตเขาไปส่งของเซเว่น บริษัทเก่าข้อยแหมขนมปังเอออยู่กันทรลักษ์
โอ้
แต่ว่าเด็กน้อยแปดปีเก้าปียายมันถูกปืนมันยายอุ้มไปมันตายแล้วเขาไปโรงบาล
ล่ะ มันตายเออแม่เด็กน้อยตายอยู่ในเซเว่น
เออ
โอ
มันก็ยิงถูกเซเว่นเนาะ
้
มันมันเจาะจงใส่โรงบาลนั่นอิหยังเกาะรึ
กันทรลักษ์วะ
บ่ อันอันมันยิงสุรินทร์นี่ตุ้มตุ้มก่อนยามมื้อเช้ามันยิงสุรินทร์อยู่อั่นอิหยังน้อ โอ๊ย